เป็นไงน่ากินไหมครับ มากินด้วยกันเลยนะครับวันนี้ อร่อย ความหวานพอดี นี่มีข้าวเหนียวด้วยนะครับ สำหรับคนที่ ชอบกินอะไรแบบเย็นๆนะ จัดไปเลยนะครับ ถ้าซื้อราคาปกติ ขนมปังอ่ะ ก็อันละ20 บาท ตัดสินใจเลยวันนี้ ครึ่งกิโลไปเลย มีความอยากจะกิน นะครับครึ่งกิโลไปเลยวันนี้ ครึ่งกิโลตอนนี้ราคา ที่ซื้อมาในกล่องเนี้ยประมาณ60 บาท มีท็อปปิ้งให้เห็น มีข้าวเหนียว มีลูกชิด มีถั่ว จริงๆมีเยอะกว่านี้นะ แต่ผมเลือกมา3 อย่าง อย่ากินเยอะนะครับ กินพอประมาณนะ แต่วันนี้อยากกินมากจัดเลยมา เดี๋ยวเราเอาอะโวคาโดมาใส่ด้วย ขออะโวคาโดสักชิ้น นี่ใส่อะโวคาโดด้วย นี่นะ ดูซิจะเป็นยังไง อะโวคาโดนี่ก็หาซื้อ ได้ทั่วไปแล้วอันนี้กิโลละ25 บาท เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับอะโวคาโด ในอะโวคาโดก็จะมีไขมันดีอยู่ แปลกไหมครับ ไขมันดี เจอคอเลสเตอรอลในไอติม ไม่เป็นไรนะอย่ากินบ่อยแล้วกัน กินให้มันหายอยากก็พอ
เก่ง
มีเสียงข้างๆบอกเก่ง กินไอติมเก่ง อยากดูคนข้างๆ
สวัสดีค่ะ นันนกนะคะ อายุ16เพิ่งย้ายมาเรียนวันแรก ฝากตัวด้วยนะคะ
อืม ข้าวเหนียว
แนนโนะได้กลายมาเป็นปรากฏการณ์สุดไวรัลในเมืองไทย กับตัวละครที่แรงลึกลับและน่าค้นหา
เอาอีกเดี๋ยว
ว่าตัวของเธอเนี่ยเป็นใครกันแน่ โดยทรงผมการแต่งตัวที่ทำให้ทุกคนคิดว่า เธออาจจะเป็นเหมือนกับโทเกะตัวละครในตำนานจากปลายปากกาสยองขวัญของจุนจิอิโต้จนทุกคนเนี่ยคิดว่าเธอเนี่ยคือโทเกะเมืองไทย แต่สุดท้ายแนนโนะเองก็ได้พิสูจน์ตัวเอง และก้าวออกมาจากเงานั้นมาเป็นแนนโนะที่ทุกคนจดจำได้ และกลายเป็นหนึ่งใน
หมดไปละ
ตัวละครที่น่าจดจำ
ประมาณ2 ขีด
ในรูปแบบของลูกสาวซาตานหรือกฎแห่งกรรมที่พร้อมจะลงทัณฑ์คน
งานนี้เป็นเรื่องนะ
เด็กใหม่ Girl from Nowhere
โอ้
ที่ซีรีส์นี้จะพาเราไปพบกับเรื่องราวของกฎแห่งกรรม
ขออะโวคาโดอีกหน่อย
ของการศึกษา โดยที่แนนโนะเนี่ยเป็นเหมือนกับผลกรรมของคนคนนั้น ที่เธอจะจำลองกายมาเป็นเด็กใหม่ในทุกโรงเรียน และแนนโนะไม่มีวันตายอยู่เหนือเวลาและก็ทุกสรรพสิ่ง เธอเนี่ยเป็นเหมือนกับบททดสอบ ที่จะดึงด้านมืดสุดในใจของมนุษย์ออกมาสำแดง ทั้งครูเพื่อน
คนข้างๆอ่ะ
ต่างๆคนต่างก็มีด้านมืดในจิตใจกันทั้งนั้น
ตักอย่างนี้
และกฎแห่งกรรมนั้น
เนี่ย แค่นี้ยังเยอะไปนะครับเนี่ย
สนองในไม่ช้า
ตักแค่เนี้ย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอื้อฉาวของครูและนักเรียน การทรยศ
จะหมดเมื่อไหร่เนี่ย
การเสแสร้ง
ตอนนี้
ปกปิดความจริง และการใช้
ประมาณ4 นาทีแล้วครับเนี่ย
โดยแนนโนะเนี่ยจะเหมือนกับเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้คนนั้นเนี่ยแสดงด้านมืด
หรือว่า
ออกมา โดยที่เธอเนี่ย
ลองมาทำ challenge กันดูไหม
ได้คอยหัวเราะให้กับคน
ว่าไอติมครึ่งกิโล
ซึ่งเจาะ insight ในตัวของแนนโนะกันสักหน่อยนะครับ
ผมคิดว่ามีคนทำได้มากกว่าผมน้อยกว่าผมแน่นอน ตอนนี้ผมจะลองทำเล่นๆดูนะครึ่งกิโลดูว่าผมจะใช้เวลากินทั้งหมดกี่นาทีเนาะ
เรื่องของ
ตอนนี้เท่าที่อัดคลิปมาเนี่ย ก็ประมาณ 4-5 นาทีละลองไปเรื่อยๆดู
Reaction อย่างที่เราเรียนกันมาใช่ไหม
ดูว่า
ส่วนพระพุทธศาสนา
จะจบที่
ก็มีเรื่องของกรรม
กี่นาที
ผลของการกระทำนั่นเอง
เอาไหม
เรียกได้ว่าคิดตัวละคร
ลองกันดูแล้วกัน
อย่างเฉียบขาดจริงๆครับ
คราวหน้าแนนโนะอาจจะย้ายไปเป็นเด็กใหม่โรงเรียนคุณก็ได้
อืม
เตรียมตัวให้
กินไปด้วยดูนาโน่ไปด้วย
เจอกัน
ในซีซั่นแรกทีมงานพาเราไปทำความรู้จักกับแนนโนะไปแล้ว ซีซั่นที่2เนี่ยจะขยายโลกของแนนโนะให้ใหญ่ขึ้น
อ๋อ
เมื่อเธอ
เดี๋ยวแฮชแท็กไปหาคุณแนทด้วย
ปรับที่เธอให้กำเนิดขึ้นมา
นัท
อย่างยูริ
vs Food
มนุษย์ธรรมดาที่หักหลังเธอก่อนที่เธอจะถูกฆ่าตายแต่ก็ได้รับชีวิตใหม่
สู้เขาไม่ได้หรอก
พลังใหม่จาก
แต่เห็นเขากินแล้วน่าอร่อยนะ น่าสนุกไม่ได้กินไอติมครับ
ที่เธอทันที
เห็นกินทุกอย่างโห
แบบสุดโต่ง
ดูแต่ละครั้งนะไม่ว่าทั้งนัทเอยพีทเอยอยากกินตาม
และเริ่มมาตั้งคำถาม
แต่ก็กินได้แค่นี้แหละ
แนนโนะ ว่า
ลองฝึกกินดู
สามารถตัดสินว่าใครผิดได้จริงๆหรอ ในเมื่อมนุษย์นั้น ยากแท้ที่จะเข้าใจ บางคนทำความผิดเนี่ยเพื่อปกป้องคนที่รัก ยอมทำเพราะจำเป็น
เติมอะโวคาโด
บางคนเขาโดนกระทำมาก่อน เราจะตัดสินยังไงว่าเขาผิด มันจึงเป็นคำถามที่ทำให้แมมมดเนี่ยอาจจะฉุกคิดขึ้นมาได้ ว่าหรือจริงๆการลงทัณฑ์ของเธอนั้นเนี่ยมันผิดมาโดยตลอด หรือเธอเองนี่แหละที่ไม่เคยเข้าใจในตัว
ตอนนี้เหลืออีกประมาณ 3 ก้อน เห็นไหม ใกล้เป็นจริงแล้วใกล้เป็นจริงแล้ว
เพื่อ
ท้าทายตัวเอง จริงผมไม่เคยกินติมเยอะอย่างนี้มาก่อนนะ
ช่วงมีประจำเดือนอย่างเงี้ย
อย่างมากก็ <coughs> แค่ขนมปังอันนึงนะครับ แล้วก็ แค่อยากได้รสชาติเนาะแต่วันนี้ไม่รู้เป็นอะไร อยากกินไอติม จะซื้อขนมปัง2 อันก็ ครึ่งโลไปเลยดีกว่า จบเลย แต่ไม่ใช่ว่าซื้อมาก็อยากกินให้หมดไม่ใช่นะครับ กินเท่าที่ตัวเองกินไหวเนาะ อย่าไปกินเยอะแล้วกันมันสะสมมันเป็น ทั้งหวานทั้งอะไรมันก็ไม่ดีต่อร่างกายนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้กินบ่อยนะนานๆกินครั้งหนึ่งนะครับ สงสัยวันนี้ต้องไปเจอกันที่ฟิตเนสต่อ เพราะกินแล้วต้องไปเอาออก ที่ฟิตเนส
ตกรถไฟเลยนะ
คุณผู้ชมและนี่คือคุณสัมภาระ ที่เห็นในหน้าจอเนี่ยคือตั๋วรถไฟขบวนมรณะ 21
ตอนนี้กินไปครับก็ดูข่าวไป ก็ต้อง ขอแสดงความเสียใจด้วยเนาะ กับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนาะทั้งไม่ว่า จะเป็นรถไฟเอ่ยจากที่พระราม2เอ่ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะครับเนี่ยกินไปแล้วมาคุยเรื่องนี้ดูเครียดแต่ก็ มันไม่น่าจะเกิดเป็นความสะเพร่าเนาะความ
เอาแล้วดูอันเนี้ยโพสต์ภาพเห็นปัดชื่อนามสกุลเสร็จเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้ปิดเพื่อ
เวทนา น่าสงสาร ดูดิ
น้องสาวขึ้นเครื่องบินที่สุวรรณภูมิกลับบ้านที่เยอรมนี ตอนขามาเนี่ย
เหลือ2 ก้อนครับ ท่านผู้ชม
ดูดิ
ตอนนี้9 นาทีเข้าไปแล้ว
ตั๋วโดยสารมาให้
รู้สึกเหนื่อย
ตั้งใจเข้ามากรุงเทพ
ที่นั่งที่43 ราคา300
เพิ่มอะโวคาโดไป เพิ่มอะโวคาโดเข้าไป
เลขรถไฟ4976ชั้นสอง
เนี่ย คนข้างๆใบเลข
21ด่วนพิเศษ คืออะไร เที่ยว เลขรถไฟอ่ะ49ก
วันนี้วันที่16
76
มกราคมเป็นวันครูนะครับพรุ่งนี้เป็นวันประตูดวงเปิดนะครับ
กับพี่ที่รู้จักที่สนิทกัน เพื่อที่จะมาส่งน้องสาวขึ้นเครื่องบินที่สุวรรณภูมิกลับบ้านที่เยอรมนี
ใกล้แล้วครับท่านผู้ชม
ก็นั่งรถ
ใกล้แล้วครับ
อ๋อ
แต่ซื้อตั๋วไว้แล้วนะ ซื้อตั๋วขากลับเอาไว้ตั้งแต่ที่โคราชแล้วคือซื้อเผื่อไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยจะได้มีที่นั่งชัวร์ๆและซื้อเสร็จก็นั่งรถเหมาเข้ามากรุงเทพพอส่งน้องสาวขึ้นเครื่องบินเสร็จปั๊บ
คิดไปคิดมามันน่ากินเลยกินเยอะไป
เพราะคุณสำเภาเนี่ยแกบอก
ผมว่ามันเยอะไปนะครึ่งกิโลสำหรับผม
โดยสารรถไฟแล้ว
แต่นั้นเมื่อลองแล้วก็เลยลองท้าทายดูนะว่า
เขาไม่ชอบนั่งรถ
ดูซิว่าครึ่งกิโลกินใช้เวลาเท่าไหร่
เธอเป็นไรเนี่ยเธอบ่นบ่นอะไรเนี่ย
ซื้อตั๋วเนี่ย ตู้ที่2เลขที่43คือกลางขบวนปลอดภัยเถียงกันไปเถียงกันมาตกลงกันไม่ได้สุดท้ายตัดสินใจงั้นเอาอย่างนี้นั่งรถเหมาจากกรุงเทพกลับเลยจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลารอรถไฟด้วยและไม่ต้องมาเสียเวลา
เกลี้ยงครับ พอแล้วแค่นี้ใช้เวลาไป10 นาที
โอ้ยนานไปนานไป
ตีเป็น 11ไปเลย
เหมาจากกรุงเทพ
นะ
เพิ่งมาเห็นข่าวทันทีที่
ใครกินได้ไวกว่านี้ก็ลองมาดูนะครับ
ไม่ออกเหมือนกัน
นะผมไม่ได้ว่าผมไง
ตู้ที่สอง
บ๊ายบาย
ที่นั่งที่